ไม่รู้
เขาด่าไม่ตลกเขาบอกว่าไม่ตลก หน้ามึงจะไม่ตลกเว้ยเพราะทุกคนจะโฟกัสด้านหลัง
หัวกลัวเหรอ
<laughs> ฟิลเตอร์ที่ดื้อ
โอ้ยที่ออกก็ได้
ที่
แย่กว่าเดิมอีกมั้ง
มึงไอ้คิดมากเว้ย
กูไม่ได้คิดมากมึงคิดน้อย
มึงไอ้คิดมาก โอ้ภูมิใจนะห้องสะอาดภูมิใจปะ
ฮะ ดูผมมันเหมือนเสยมันเซ็ตแล้วมันไม่ได้สระ มันเลยแบบ งง
แล้วมันเสยไปด้านหลังไม่ได้เหรอหรือมันยังยาวไม่พอ
มันใต้เว้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหนียวขนาดที่แบบอย่างนั้นอะใส่แบ็คไปมันก็ไม่อยู่อะจริง
พี่จี อะไรวะ ไม่ใช่ครับ คือฟิลเตอร์มันขึ้นมาเองโดยที่แบบ งงมากแล้วฟิลเตอร์เก่าที่ save ไว้ก็หายไป
ๆจริงเหรอ
เฮ้ยฟิลเตอร์นี้
โอเคครับเดี๋ยว กูติดแค่ผมนี่แหละ
เขาบอกว่าผม
ขอ กระจกขอจบ
อะไรวะ เขาบอกว่านี่คืออะไรวะ ไอจี5คนกับจี5คนคืออะไรวะ
ไม่รู้อะ
ผมแตงคืออะไรวะ
ผมแตกหรือเปล่า
ไม่รู้
ผมแบะออกไม่ได้เซ็ตเดี๋ยวกูจะไปสับผมเลย ไปวิ่งครับ มันมัดไปก่อน
มัดผมก็ดีอยู่แล้วนะคะ
<laughs>
กูชอบคอมเมนต์นี้จังเลย มัดผม ก็ดีอยู่นะคะ
วันนี้เท่าไหร่วะ
29 28 28
คุณรู้ป่าวว่า มันมีโอมากาเสะร้านหนึ่งที่กูเคยบอกว่าอร่อยมาก ปิดไปแล้วอะแล้วแบบ
มึงเห็นที่พี่แม็กไปกินปะมึงอยากกิน ไม่รู้กูถามพี่แม็กไปละ
เขาบอกว่าเขาอยากต่อยัง
ฮะ
เขาต่อยัง
บอกว่าก็
ไม่มีจานหนึ่งที่มันเป็น
เขาบอกว่าอร่อยใช่ที่มันเป็นอูนิใช่ไหม
สปาเกตตี้อ่ะ อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
กูนั่นแหละกูทักไปเลย
กูเห็นแล้วกูแบบพี่แบงค์เขาแตก
กูทักไปแล้ว
จับ ไม่มีร้านหนึ่งเลยกู มีโอมากาเสะร้านโยชิ แถวแบบ แถววีแบงคอกแถวที่อยู่ กูโทรไปแบบก็จะจอง เขาปิด
มึงกระซิบทำไมวะ
บริการเอาไม่อยากให้คนรู้อะไร
แต่แม่งได้ยินนะ
โอเคไม่ดีหรอกจริง ตอนนี้
ตอนนี้พี่จีนั่งข้างล่างอยู่ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับนั่งพื้นอยู่
ฟิลเตอร์นี้ดีใช่ครับ ฟิลเตอร์นี้ดีครับ <laughs> ฟิลเตอร์นี้ดีครับ
กูนำขึ้นปะ
ปฏิเสธไม่ได้ครับ
กูเหมือนกูหมองขึ้นเลย
เอาฟิลเตอร์แหละ ฟิลเตอร์มันเข้มไงลองเอาฟิลเตอร์ออก
ดูออกหรอไม่เอาไม่เอา
โอเค นี่
กูเหลืองอ่อยเนี่ยหัวกูเถิงมากเลยไอ้เหี้ยกูแบบ
เฮ้ยผมกูเปลี่ยนสีเลยอะถ้าฟิลเตอร์เนี่ย
โอ๊ย คนละคนกันในกล้องเลย
หลอกลวงเฮ้ยอันนี้ก็เท่ดี
<laughs> อันนี้ก็ได้นะ เอ้ยหน้ากูเข้ากับผมทรงนี้จังวะ
แต่กูเข้าอยู่เลย
ไอ้เหี้ยกูต้องสระผมจริงเหรอเซฟจริงจังซีเรียส
แล้วมันทำไม
เกียร์ส
อยู่ไหนอ่ะที่เซฟมา
ว่าจะถึง
เนี่ยอันเนี้ยอย่างอันเนี้ย คือมัน
อืม
ไม่เคยใช้ไม่เคยอะไรเลยแล้วมันมาได้ไงก็ไม่รู้
เออของกูก็เป็นของกูก็เป็นบางอันแบบมันก็ขึ้นมาเอง
เนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่รอดอ่ะเอาจริงแล้วสภาพกูอะ กูกลับไปนอนก็ได้นะจริงๆแล้ว
อ่ะ
อืม นะมึงไล่ไปหน้ากูเหี้ยเกิน รับไม่ได้หรอ สระผมดีกว่าสระผมละ ล้างไป
นะต้องด้านไหนวะ เปล่าเอ้ยด้านนี้ทำให้มันตรงหน่อย ด้านไหนวะ ที่ไปสระผมแล้วฮะ อ่ะ ก็เดี๋ยว สระผม <laughs> สระผม มันเป็นการยัดเยียดฟิลเตอร์ใช่ครับมันเป็นการยัดเยียด งั้นเราจะไม่ใช้ฟิลเตอร์แล้ว งั้นขอลาไปก่อนฮะ
หยิบให้ตัวให้หน่อย
ลาก่อน เฮ้ยมึงไม่หยิบเข้าไปวะแค่สระผมเอง
ฮะ
สระผมแบบใส่ชุดอะ คนเรามันต้องขี้เกียจขนาดไหนวะ
เออ
<laughs> สีขาวปะ
เออสีเทา
อ่ะเลินพร สระผมแบบยังใส่เสื้อใส่กางเกงอะ
นะ
กูหันกล้องได้ไหมวะ
หันกล้องเหี้ยอะไร
ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ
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 ขอร้องได้เยี่ยมมากได้เยี่ยมมาก
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ